ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้คือท้องหัวอุ้มหัว
ครับกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้อ่าแอดกะมาหาน้องนุ่นเนาะครับเนาะคือว่าน้องนุ่นนี่ได้เลขทะเบียนมาแล้วครับแต่ว่าป้ายบ่ทันได้ได้เลขป้ายมาแล้วเนาะครับเนาะอ่าเพราะว่าทางอ่าร้านเขาแจ้งมาว่าได้เรียบร้อยแล้วเลขป้ายครับ เอฟ ซี ครับกับแกะทะเบียนก็คงสิเป็นเกือบสิ้นสิ้นเดือนพุ่นละครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าเขาเอาตัวเลขนี้ออกไปก่อนนะครับเนาะเพราะว่าน้องนุ่นนี่ตั้งแต่ซื้อรถมานี่เลขกุญแจศูนย์สองเจ็ดนี่ครับ เอฟ ซี ครับก็ออกมาติดต่อกันมานะครับตั้งสองศูนย์สองแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเข้ามาตลอดนะครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้เรามาตามน้องนุ่นน้องนุ่นว่าเห็นงูอีกตลอดครับ เอฟ ซี ครับอ่าขี่รถไปตั้งแต่หูว่าได้เลขป้ายทะเบียนมานี่เห็นงูดูกว่าเก่าว่าสั่นครับมีแต่โตใหญ่ๆบัดนี่ครับ เอฟ ซี ครับเอาบัดนี้สิพาไปฟังน้องนุ่นเล่าให้ฟังเลยครับเด้อว่าน้องนุ่นเห็นงูหรือว่าฝันดีบ่ครับ เอฟ ซี ครับไปเข้าไปหาน้องนุ่น เอฟ ซี ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดด้วยครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่เนาะครับเนาะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับไปตามแอดไปครับสวัสดีครับน้องนุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับมันเป็นจังไดก็ลูกคือว่างูตัดหน้าหลายแท้
มือตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
เออ
จ้ะ
เมื่อไปไปยังคืองูคือตัดหน้าอยู่ลูก
เมื่อวานนี้ไปถามปลาอยู่หนองวัวซอจ้ะ
ไปถามเอาป้ายทะเบียน
แม่น
โอ้ถามเอาป้ายทะเบียนอยู่อยู่เพราะว่าร้านเขาซื้ออยู่หนองวัวซอ
แม่นจ้ะ
อืมไปจะคนลูก
ไปกับเพื่อนสองคน
เออเห็นงูวะติ
แม่นมันนอนกินกบอยู่กลางทางเลย
ตัว มันนอนกินกบอยู่กลางทาง
มันเป็นอันมันเป็นมองเดียวกันกับเจองูใหญ่เท่านั้นเที่ยสิออกเลขกุญแจ
เออ โอ้
แล้วปกติก็ถ้าจะบ่ไปไสก็ปกติก็บ่ค่อยเห็นนะตั้งแต่เลขครั้งนู้นมันออกแล้วมันบ่ถูกแล้วก็บ่เจออีกเลยแล้วก็มาเจออีกรอบนี้ตอนไปถามป้าย
เออ โอ้
แล้วก็ได้ถามว่าพ่อจะบอกเลขป้ายทะเบียนได้บ่เขาก็เลยอ่านนะเพราะว่าพอบอกได้ก็เลยถามเขาว่าถ้าเขาบอกมาแล้วเลขป้ายที่สิออกตอนนี้มันเป็นเลขเดียวกันบ่เขาว่าแม่นเหลือแต่แค่ติดป้ายซื่อๆ
อืม เอาอันอันงูกินกบนี่แม่ลูกมันมันกินอยู่ลักษณะใด
มันกินมันก็โคตรแล้ว
มันคดดิ
มันก็บ่ได้ว่าโคตรมันก็บ่ได้ว่าแบบเวลาเห็นบ่เวลามันเลื่อยไหม
เออเออเออ
มันจะเป็นแบบนั้นแหละตอนแรกคิดว่ามันตายคิดว่าเพราะว่ารถใหญ่มันข้ามไปก่อนเท่ากับมีนะแต่ว่าเห็นมันแกงหางดิกๆแต่ว่าที่นี่เห็นมันดิ้นก็เลยว่าเอามันบ่ได้ตายตอนนี้ก็เลยว่า
เออเออ เออ
พอดีก็เลยโง่ไปเบิ่งปางอ๋อมันคาบกบนี่เองมัน้ไปบ่ได้กบใหญ่โพด
โอ มัน โอ้กบมันใหญ่โพด
ตอนมันทอดแขนนึงกบมันใหญ่เลยเฮ้ยจะได้ตัวนั้นก็สิบ่สามสี่โลบอกกบตัว
ปาดบ่กบมันยังไม่ใหญ่ปานนั้นลูก
มันกินอีหลีดิตัวใหญ่อยู่ดิ
มันสิว่าพ่อพี่บ่
นั่นแหละมันคาบเลยตาคาบมาสั่งกิโลค่ะ
อ๋อ
สามสี่โลอันได้แต่บ่แต่ว่าถาม้ว่าสิเอาก็บ่กล้าเอาย้านมันฉก
โอ มันก็ใหญ่กว่าไก่ตัวลูกกันนะ <laughs> กบสามกิโล
มันก็ใหญ่อยู่เดะแม่
ก็บ่ถ่ายรูปมาให้เบิ่งเนาะ
เออ
มันก็ใหญ่อยู่แต่ว่าหันลักษณะเขาตอนแรกก็คิดว่า คิดว่าคางคกมาเบิ่งดีๆเอามันกบ
โอ้ยมันตัวท่อนี่บ่ลูกนะ
มันก็ตัวใหญ่อยู่เดะตางูมันก็เท่อแขนเขาว่าบ่ใหญ่ก็แขนล่ะ
โอ้ตัว โอ้คันท่อนี่ก็แสดงว่าก็บ่ถึงโลลูกประมาณแปดขีด
แขนก็ขีด
คันกบถึงโลมันเพียดิ
เออ
มันก็ตัวใหญ่อยู่เดะ
แต่แต่ไก่ตัวใหญ่เท่านี้มันยังบ่ฮอดโลเด้นี่
อันนี้แต่ขน
เออ
มีแต่ขน
เออเอาน้องนุ่นกับบ่ทันรู้จักเนาะครับว่าประมาณกิโลได้เท่าใดก็เลยว่าประมาณ สองสาม กิโลก็คงบ่ปานนั้นดอกเนาะครับเนาะอีกทีครับ
เพราะว่ามันตัวใหญ่เนาะ
เออบัดนี้มันมัน
แต่มันก็ใหญ่อีหลีเนาะโอ้ได้คิดก็ว่าโลแล้ว
มัน เออ เออเออประมาณเกือบเป็นโล
อ้อกบ
เราบ่เคยสั่งโลจักเราบ่เคยสั่งกบจักเที่ย
ซั่นคืออยู่ นี่
มันว่า
มีแต่แม่
มันถือว่าเป็นเก้าหกบ่
<laughs> ฮะ
มันถือว่าเป็นเก้าหกบ่
จักแล้วงูกินกบ
กบก็เก้าอยู่เลยเด้
เออฮะ
กบมันเก้าอยู่เลยเด้
กบมันเป็นเก้า
จ้ะ
งูมันเป็นหยังบัดนี้
งูเป็นเจ็ดก็ได้เป็นหกก็ได้
เออเป็นเจ็ดก็ได้เออ
เพราะมันงูใหญ่
เอองูใหญ่
จ้ะ
อาจสิเป็นก็ได้เนาะ
จ้ะ
เจ็ดเจ็ดเก้าก็ได้
จ้ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดหกก็ได้เนาะ
นั่นล่ะ
เป็นได้หมดอ่าปันเห็นตัวเดียวบ่ลูก
แล้วมื้อนี้ก็ไปหนองวัวซอกลับมาก็ไปธุระข้างนอกพอสิเปียกฝนก็เห็นอีก
เออ
แต่ว่าบ่รู้ว่างูหยังหั้นเป็นสีน้ำตาลหลังมันเป็นเหลี่ยม เป็นคือจั่งสามเหลี่ยมแหม
หลังมันเป็นเหลี่ยม อ๋อเขาเอิ้นว่างูสามเหลี่ยม
บ่รู้อะแต่ว่าเป็นสีน้ำตาลอีแม่เลาว่างูจ่อยบ่มันก็บ่จ่อยเดะตาเท่าแขนเจ้าของอยู่
เออ เออ เด้
มันตัวใหญ่
แต่หั้น แต่หั้นแบบว่าหลังมันเป็นเหลี่ยมซื่อ
เออเอองูงูสามเหลี่ยมเพิ่นเอิ้นงูสามเหลี่ยมนี่คันเบิ่งที่ที่ที่จริงแล้วปุ๊บมันสิหางมันก็สิมีหัวหัวน้อย
หัวหน่อยบ่
ๆมีหางหางมีหัวบ่ลูก
บ่ได้สังเกตมันเลื้อย
มันเลื่อยไปบ่
มันสิเลื้อยไปทางนี้ล่ะ มันเห็นรถมันก็เลยเลี้ยวกลับ
อ๋อ
แต่หั้นเบิ่งตัวมันหางมันนั่นน่ะหางมันแหลมเดะ
โอ้หางมันแหลมติ
แม่นแต่หั้นตัวหลังมันเป็นเหลี่ยม
โอ้ เพิ่นใหญ่กลับแสดงว่าเพิ่นให้กลับล่ะตา
เออ
เพราะว่ามันสิไปตอนแรกมันก็ครึ่งทางแล้ว
อืม
มันสิไปอีกฝั่งหนึ่งมันก็ไปได้มันบ่มีรถกายแหม
เออ อืมโอ้
แต่ว่ามันหันกลับ มันหันโง่กลับ
มันเห็นมันเห็นแล้วมันละตื่นมันละกลับคืน
แม่นแต่ว่ามันก็ครึ่งทางถนนแล้ว
อืม มันครึ่งทางถนนแล้ว
แม่นแต่มันหันกลับ แต่ก็บ่ได้เหยียบเดะ
เออ เออๆๆๆๆโอ้แปลก
แล้วก็ได้บอกกับไอ้ผู้ว่าไอ้ผู้
ปกติงูฮอดครึ่งทางแล้วปุ๊บมันสิบ่กลับเดะมันสิเลื้อยไปเลยเอออันนี้นอกจากมันโผล่ขึ้นถนนค่อยสิกลับอันนี้มันฮอดครึ่งทางจั่งว่าเพิ่นบอกให้
มีแต่เดินหน้าเนาะ อันนี้เพิ่นมาให้โชค เพิ่นมาให้โชคคักๆกบนี่มันเก่าอยู่แล้ว
อืม แม่นอยู่แล้วเออตั้งแต่รู้ว่าได้ป้ายทะเบียนมานี่เห็นงูตลอด
เพิ่งสิเห็นมื้อวานตอนไปถามป้ายนี่แหละ
โอ้ตอนไปถามป้ายรู้ว่าได้รู้ว่ารู้ว่าเลขป้ายมาแล้ว
แม่น แม่น
ก็เลยเห็นงูเลย
จ้ะ
มื้อนี้เห็นอีก
อืม
มื้อนี้อั่นเห็นอีก
มื้อนี้เห็น มื้อนี้เห็นอีก
จ้า
แม่น
โอ้สองเทื่อล่ะครับเห็นงู
มื้อนี้เห็น
เอฟ ซี ครับอืมแต่ว่า ป้ายอยากให้เร็วนี่ได้เร็วต้องไปถามเอาในขนส่ง เพราะว่ามันมาขนส่งแล้ว
ให้ให้ไปถามคนส่งรถสิ
อ่าขน ขนส่งเขาสิส่งต่อมาร้านอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณอา อาทิตย์พู้นล่ะเขาสิได้ อาทิตย์หนึ่งพู้นล่ะ อือ เพราะว่ามัน มันอยู่ในขนส่งแล้วเดี๋ยวนี้ป้าย
จ้า
กะซั้นเขาบ่รู้จักหมายเลขดอก
อืม
เออถาม
ต้องไปถามเพิ่น
เพราะว่าเขาคีย์ระบบคอมเขามันก็ขึ้นหมายเลขนี้ขึ้นมา แล้วเขาก็บอกว่ารอแค่ป้ายเขาเอามาให้ติดเฉยเฉย
เออ โอ้ รอแค่ป้ายเขาเอามาให้ มาส่งมาให้ เราก็สิไปฮอดพู้นเขาก็สิใส่ป้ายให้เรียบร้อยเนาะ อืม
แม่น เขาก็สิใส่ป้ายให้แล้วเขาก็สิเซ็นสัญญา
เออ
รถอีกเที่ยหนึ่ง
อ๋อ
สัญญาว่าเราเรียบร้อยกับป้ายอิหยังแล้วก็
อ๋อ
ต่อไปต่อไปก็สิมีแต่สัญญาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ต่อไปก็สิไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจนฮอดจนเขากำหนดพู้นล่ะ
อ๋อ อ๋อ เออ คันการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันบ่ได้ไปฮอดหนองวัวซอดอกลูก
เรียนใจแบบ
เราเปลี่ยนไสก็ได้
ถ้าเราสิเปลี่ยนไสก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราไปตามเขาก่อน
เออ
เพราะเรายังบ่ได้ป้าย
เออ ๆ ๆ
รอได้ป้ายแล้วก็
เออๆ
เรียบร้อยแล้ว
เราท่าเอาป้าย คือว่าเขาเช็กกำหนดตามให้ ตามกำหนดของระยะรถซื่อซื่อ
แม่น เพราะว่าเขาเช็กรถเรานำ
อืม แต่ว่าน้อง น้องนุ่นนี่ว่าเลขกุญแจสิยังบ่
ยัง เพราะว่าสองเจ็ดยังบ่ออก
สองเจ็ดยังบ่ออก
บ่
ไป
โอ
ไปซื้อไส้เขาก็
พัน ไปพันบ้านย่านเด้ว่าผู้สาวจูงเด็กน้อยมานี่
เออ
อยู่ไสมันก็อันนั้น
เออ ๆ
อยู่ไสมันก็อั้น ไปนอนบ้านย่ามื้อนั้นอ้ายลา ตอนแรกก็ว่าสินอนคืนเดียว
เออ
อ่า อ้ายบอกว่าอยากอยู่ต่อก็เลยนอนทั้งหมดสี่ อั่น สามคืนสี่มื้อ
สามคืน
อืม
อั่น มื้อที่สองฝันว่าผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้เล่น มาให้อุ้ม อุ้มเราคือเราอุ้มหมานี่ล่ะ
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้เก่าบ่
บ่ผู้เก่าผู้ใหม่
ผู้ใหม่ติ
แต่หั้นเฒ่า เฒ่ากว่าผู้เก่าอยู่ เพราะว่าหั้นอุ้มเด็กน้อยมาให้เล่น
โอ้
เพิ่นว่าอีหล่าเอาดูลูกหั้นน่ะ
อืม
เอาอิหยังบ่แม่นลูกข้อยก็เลยว่าจั่งซี้
เออ
หลานยายนี่ล่ะมันอยู่นำยายมันไห้ ลองไปเอาอีหล่ามันไปเล่นแหน่แม่เมื่อยเอาเด็กน้อยว่าซั้นเลยอุ้มให้มันบ่ไห้เดะ
เออ เออ
อยู่นำหล้าบ่ไห้
อืม
อือ เพิ่นก็ถามว่าเอ้าอยู่นำมึงมันคือบ่ไห้ก็เลยว่าจักก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
แสดงว่าเด็กน้อยมักมึงว่าซั้นนะคะเลยว่าเอาบ่เขาว่าหือเขาว่าจั่งซี้
เออ <chuckles>
บ่เอาเขาว่าจั่งซี้มันดื้อเบิ่งทรง
เออ
อะก็เลยว่าเอ้าคือบ่เอาเขาว่า โอ๊ยเบิ่งจากหน้าตานี่เป็นตาขี้บักกอกกะดอกเพิ่นก็เลยว่าอ้าเอามาให้ยายซั้นน่ะเอ้าก็ตื่น
<chuckles> เออ
ตื่นขึ้นมาก็มันหกโมงกว่า
อ๋อ อืม
ฝันขอนสิแจ้งฝันยามเช้า
โอ๊ย ก็แสดงว่าคล้าย ๆ กับไปนอน อ่า อยู่หั้นฝันเห็นผู้เฒ่าเอาเลขมาให้ ศูนย์สองเจ็ด อา แม่นบ่ เจ็ดสองศูนย์บ่ รึตัวใด
งวดแรกก่อน
อางวดแรก
สองศูนย์เจ็ด
อา ที่ได้เลขกุญแจมานั่นน่ะ
สองศูนย์เจ็ดบ่
สองศูนย์เจ็ด เออ สองศูนย์เจ็ด บาดนี้งวดนี้ไปเอาเด็กน้อยมาให้ เพิ่นให้มาแล้วคือหนึ่ง เพิ่นให้มาแล้วคือหนึ่งเออ
เด็กน้อยมาหนึ่งอยู่แล้ว
เพิ่นให้มาแล้วคือหนึ่ง
สิบ่มีเก้าบ่
ฮะ
หนูบ่เป็นเก้าบ่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเฒ่าผู้หญิง
เอาเด็กน้อยเดะ อา เด็กน้อย เอาเด็กน้อยมาให้ บัดนี้เพิ่นเอาคืน อืม เอาคืน โอ้เพิ่นเอาขึ้นเอากลับขึ้น เอามันสิเป็นตัวใดเฮาก็บ่ฮู้เด้อบาดเด้อ
จ้าบ่ฮู้
เออแต่ว่าก็เบิ่ง เลขทะเบียนรถ
อืม
ของน้องนุ่น
มันบ่เห็น
น้องนุ่นเห็นมาแล้ว ได้มาแล้วตัวเลขแต่ว่าทะเบียนบ่ทันได้ใส่ เพราะว่ายังอยู่ในใน
แม่เลาสิด่า
บ่
คอมเขา
บ่ได้ไปซื้อ
เฮ็ดออกมาให้เบิ่งแล้วครับ เอฟ ซี ครับ
มันพิมพ์
เบิ่ง
เลขกุญแจก็ยัง
มันหดไปทางพุ่น
ยังคือเก่าน้องนุ่นว่ายังมักสองเจ็ดอยู่
คิดเรียนได้เด้อแม่
นะครับเด้อ
แคบมัน เออมันสิเข้ากล่องของ
เป็นเลขสี่ตัวตัดออกแล้วมันก็สิมีอ่าเลขสามตัวอยู่ สองชุดนะครับเนาะแล้วก็มาตัดสองตัวก็สิเป็นอ่าสามหาง แต่เลขเลขกุญแจก็เอาไว้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเพราะว่าสองเจ็ดน้องนุ่นว่าบ่ทันออกว่าซั่นว่าพามันมาเนาะครับเนาะ
บอกบ่ทาง
บอกว่าบอกว่าถือเด็กของมัน
จ้ะ
เออนี่ เออ
เพราะว่าตอนไปเอารถมาแล้วสิกลับมาก็เห็นงูเป็นคือจั่งตอนที่สิไปถามป้าย
เห็นงูอีก เออคล้า
ลักษณะเดียวกันเลย
ยๆคล้ายๆกันเลย
บ่ว่าคล้ายแล้วเป๊ะๆเลยแต่หั้นอยู่คนละหม้องซื่อซื่อแต่ว่าหม้องนั้นมาจากหนองวัวซอเห็นอยู่นิคมสงเคราะห์
เออ เออเออ
ออกมาทางนิคมสงเคราะห์สิกลับบ่
เออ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 
แม่น อั่น ตอนรับรถมาแล้วได้กุญแจแล้วก็กลับมาฮอดบ้านแล้วเห็นงูผ่านนิคมสงเคราะห์แต่อันนี้สิไปถามป้ายก็เห็นลักษณะเดียวกัน
เออ เออ
แต่หั้นเห็นคนละหม้องซื่อซื่อ
เออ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 โอ้แสดงว่าอ่า เลขป้ายทะเบียนนะครับด้วย เอฟ ซี ฮู้แล้วตัวเลขเนาะครับเนาะว่าตัวใด ห้าแปดห้าหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ ห้าแปดห้าหนึ่งตัดเด่นสามตัวก็มีห้า ห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งแต่ว่าตัดออกสองตัวแล้วก็สิมีห้าหนึ่งแปดหนึ่งห้าแปด นะครับว่าส่วนเลขกุญแจศูนย์สองเจ็ด อันนั้นน้องนุ่นก็แล้วว่า คามาตัวเก่าเพราะว่าสองเจ็ดยังบ่ทันออก อ่าพอเว้นระยะมาได้สามงวดแล้วบ่ลูก
แม่นมาถูกหมด
อืม เว้นมาได้สามงวดแล้วงวดนี้งวดที่สี่นะครับว่า ตัวเลขของเลขกุญแจเออเอ่อตัวเลขทะเบียน ห้าแปดห้า หนึ่งครับ ห้าห้าหนึ่ง แล้วก็แปดห้าหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ ก็ เอฟ ซี ครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้ครับเด้อเบอร์โทรน้องนุ่นโทรมาหาน้องนุ่นได้ครับ เอฟ ซี ครับศูนย์หกสอง สองสามหก หกเจ็ดสี่สามครับ
LINE ก็ add ตามเบอร์นี้ได้
โอ้โอ้นี่เป็นเบอร์ไลน์นะบ่ลูก
แม่น
โอ้เป็นเบอร์ไลน์นะครับ
LINE ก็
add ไลน์เข้ามาน้องนุ่นก็สิรับเป็นเพื่อนเนาะครับเนาะ ถ้าหากว่าฝันดีน้องนุ่นก็สิได้บอกไปนะครับโทรมาหาได้นะครับด้วย เอฟ ซี ครับ ก็ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับ เอา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เอฟ ซี ครับเอา สวัสดีก็ขอขอบคุณขอบคุณน้องนนท์หลายๆนะครับเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ สำเร็จสำหรับตัวเลขนี่เนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ครับ ชัดเจนเนาะครับ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ยุติไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ